เรื่องครูนัทคือยังไงบ้างครับอาจารย์คือยังไงไม่เข้าใจคืออะไรอ่ะไม่มีอะไรนี่ มีอะไรอ่ะ ดรนัทเหรอไม่มีอะไรอ่ะนะต้องมีอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ต้องมีอะไรอ่ะก็เขาชวนกูไปคุยกูก็จัดเวทีให้มึงรู้ไหมว่าการจัดเวทีครั้งนี้ใครเป็นคนจัดกูนะ กูเนี่ยเสนอหน้าไปขอท็อปนิว กูเห็นว่าด็อกเตอร์เนี่ยเขาอยากจะคุยกับกู กูเลยหาพื้นที่ให้ ด้วยการไปติดต่อท็อปนิว รายการเขาก็ไม่รู้จักว่าคือใคร รายการท็อปนิวเขาไม่รู้จักนะดรนัทคือใครกูก็ไปเล่าให้เขาฟัง ว่าคนนี้คนนี้คนนี้มีลักษณะแบบนี้แบบนี้กูก็ไม่รู้จักด้วยกูแค่บอกมาตามลูกศิษย์บอกกูว่าเนี่ยเขาพูดกับอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้เขาอยากจะคุยเรื่องพุทธวจนะว่าได้ไม่ได้ยังไง เขาก็ไปหาข้อมูลเมื่อเขาไปหาข้อมูลเขาก็เดินมาบอกกูว่าโอเคอาจารย์เดี๋ยวจัดให้ตามที่อาจารย์ขอเขาก็เลยจัดงานจัดไลฟ์อะไรนะจัดรายการสดให้หนึ่งแมตช์ คือรายการ อะไรวะกูก็จำ ดูสิไปออกทุกอาทิตย์ก็จำชื่อรายการเขาไม่ได้ท็อปนิวอ่ะคุณต้นอ่ะเป็นพิธีกรอ่ะ เคลียร์ชัดๆหรือว่าไม่ใช่ รายการอะไรวะลืม ช่องท็อปนิววันที่ยี่สิบแปดบ่ายสอง นั่นน่ะก็แค่นั้นน่ะไม่มีอะไร ใครรอติดตามก็รอติดตามบ่ายสองช่องท็อปนิวเรื่องนี้ต้องเคลียร์ใช่เออ รายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์ช่องท็อปนิว อาจารย์จะคุยกับดร.ณัฐ เราไปคุยกันแบบผู้มีปัญญาเราไปคุยกันแบบกัลยาณมิตรตำหนิติติงซึ่งกันและกันเราไปคุยกันในฐานะเพื่อให้เข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำหาทางออกทางแก้ซึ่งกันและกันในการศึกษาพุทธวจนะพระไตรปิฎก ให้สอดรับไม่ขัดแย้งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กูไม่เคยด่าเขานะ กูไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำจนลูกศิษย์กูเนี่ยแคปมาให้กูดูว่าคนเนี้ยอยากจะไฟกับอยากจะแบบเหมือนแบบอยากจะมาคุยเรื่องพุทธวจนะ กูก็บอกว่าได้เดี๋ยวกูจัดให้กูก็จัดให้ ก็แค่นั้นเองกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุยเรื่องอะไร เขาน่ะด่ากูสาดเสียเทเสียหาว่าพวกมึงที่ฟังกูน่ะเป็นคนไม่ฉลาด กูพูดอะไรก็เอออตามกูหมด คนที่อยู่กับเขาคนที่ฟังเขาน่ะคือคนฉลาดไม่เป็นไรพวกมึงโง่ไปเถอะ มึงโง่ในความเลวความชั่วโง่ในเดรัจฉานวิชา มึงโง่ไปเลยแต่มึงฉลาดในอรรถในธรรมมึงฉลาดในสัจจะความจริง ถ้ามึงจะโง่ในความเลวความชั่วแล้วมาทำให้มึงทำเลวทำชั่วไม่ได้มึงโง่ไปเลย ใครจะด่าว่ามึงโง่มึงโง่ไปมึงยินดีในการโง่กูก็ยินดีในการโง่ ถ้ากูโง่แล้วทำให้กูตื่นธรรมได้ถ้ากูโง่แล้วทำให้กูเข้าใจหลักสัจจะความจริงในโลกนี้ได้ถ้ากูโง่แล้วทำให้กูรอดจากโลกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ถ้ากูโง่แล้วทำให้กูเข้าใจหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ของแดนโลกธาตุนี้ถ้ากูโง่แล้วทำให้กูศรัทธาอย่างอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธธรรมพระสงฆ์กูโง่ กูจะยอมโง่กูจะไม่ยอมเป็นคนฉลาดแบบเขา ไม่เอากูไม่ฉลาดหรอกถ้ากูฉลาดแล้วเป็นแบบนั้นกูไม่ฉลาด ถ้ากูฉลาดแล้วไล่ฟาดกระบาลชาวบ้านถ้ากูฉลาดแล้วไล่ละลานชาวบ้านตำหนิติติงชาวบ้านทั้งๆที่เขาไม่ได้ขอเที่ยวละลานคนอื่นด้วยการสารแหนสู่รู้คิดว่าตัวเองฉลาดเหนือคนอื่นเขากูไม่ฉลาดกูของโง่กูยินดีในการโง่กูประกาศกับพวกมึงได้เลยกูโง่ได้กูด่าใครว่าโง่กูก็ยินดีน้อมรับในเวลาที่กูโง่เหมือนกันกูก็โง่กูไม่ได้ฉลาดกูโง่กว่าเขาด้วยซ้ำกูจะบอกให้กูไม่ได้ฉลาดไปกว่าเขาเลยเขาเก่งกว่ากูเยอะ ด็อกเตอร์เนี่ยคุณด็อกเตอร์เนี่ยเขาเก่งกว่ากูเยอะกูบอกให้เขาศึกษาตำรับตำราเป็นระดับอาจารย์ในการสอนธรรมะ สุตตะวยากรณะอัฏฐะ พยัญชนะ ภูทัลละพุทธวจนะเขาเก่งกว่ากูเยอะกูท่องจำไม่ได้เท่าเขาหรอกเพราะเวลาที่กูศึกษากูศึกษาไม่ได้มากเท่าเขากูบอกเลย กูสู้ไม่ได้ แม้ไปพูดเขาจะมาอ้างกับกูว่าหน้าวรรคเล่มข้อไหนกูตอบไม่ได้หรอกว่าข้อไหนแต่กูตอบได้ว่ามีหรือไม่มี แล้วไปหาเอาเอง เพราะในเมื่อมึงอยากถามกูก็หาให้เจอแค่นั้นแหละแต่กูไม่หาให้เพราะกูขี้เกียจเปิดเพราะกูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกกูไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในหน้าเล่มข้อวรรค อยากชี้แจงอะไรเปิดมาเลยอยากเอาอะไรมาคัดง้างเปิดมาเลยแล้วกูจะหาพระสูตรมาสอดรับให้ไม่ขัดแย้ง รอดูว่ากูตอบได้หรือไม่ได้ เขามีความรู้แต่กูถือความจริง ลองดูความรู้เขาก็เป็นความจริงไม่ใช่ความไม่ใช่ว่าไม่ใช่ความจริง แต่ความจริงของเขาคือความรู้แต่ความจริงของกูคือความจริงความจริงจากใจที่กูไปฝึกประพฤติปฏิบัติมา แล้วสิ่งที่กูจะพูดทั้งหมดจะไม่มีอะไรสอดจะไม่มีอะไรขัดแย้งกับหลักคำสอนไม่มีเพราะฉะนั้นพวกเรารอฟังกันตัวเองท็อปนิววันที่ยี่สิบแปดบ่ายสอง